ไอติมมาใหม่ครับน้องๆช็อกโกแลตอัลมอนด์นะครับผมถ้วยนี้ราคา 50 บาทนะครับผมนี่ที่เซเว่นนะ เดี๋ยวเราจะซื้อไปฝากน้องดีมกันนะครับผมนี่ เปิดเลย นี่นะครับผมแถมช้อนมาให้ด้วย หน้าตาก็เป็นอย่างนี้นะครับ น้องๆเอากินเลย แอลมอนด์จะผสมอยู่ในช็อกโกแลตนะครับผมอ่ะ
ช็อกโกแลตกับอัลมอนด์อร่อยมากๆเลย